โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้ไลฟ์เริ่มแล้ว เอ้ย ไลฟ์เริ่มแล้วอะแฮมอะแฮมเราก็คงต้องแนะนำตัวสิเนอะ เจมมาวัตสันสวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้พบกับทุกคนในวันนี้เลยนะคะแบบสุดๆแต่ว่าวันนี้
ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกันฉันเจออย่างนี้ ความรักก็เหมือนกะเพรา
ใบกะเพราเราไม่มีใบกะเพราซะหน่อย
แล้วเธอมารักกับเราไหมนะ
ทุกคนต้องใจเย็นๆเอาไว้ก่อนนะคะ
อันนี้ก็ได้ไป support แต่ลูกสาวผมไปแล้วไงวันนี้
อ่ะเปลี่ยนมาใช้เพลงนี้ก็แล้วกัน
ผมพอใจแล้ว
ทุกคนต้อง ใครกดกิ่ง
แล้วทำไมฉัน
แล้วก็
ไม่ได้ donate
ใครที่ลืม
แล้วทำไมฉันไม่ขึ้นล่ะเมื่อกี้ฉันก็ donate ไปดิ
เรียกชื่อเฟย์ให้ถูก
เมื่อกี้มันไม่ขึ้นจอไง
แล้วก็
ไม่ขึ้นจอก็อีกที
artifact น่ะ มั้ง ใช่ไหมเอ้ย ใครกดกิ่งหน้าบ้าน ขอบคุณสำหรับ donate ด้วยนะคะ
ชินมูตัวจริง
ถึงไหนแล้วนะโลกไปหมดแล้ว
ขึ้น
รู้สึก
but no reaction เขาได้นำตัวอยู่ต้องรอเขาได้รับตัวเสร็จก่อนแต่จอ top donate ต้องเป็นของผมครับวันนี้
จะรู้ไหม แบบว่า วันนี้ช้า ขอโทษด้วยนะคะ
กูไม่มีใครสู้สิกูเงียบ หรอ
ไหนคุณ
น่ารักมากเลยครับขอบคุณ
อันนี้
ทำอะไรอยู่
ค่ะแต่กำลังโลกมากเลยนะจู่
ยังจะตื่นมาหาผมอีกเหรอเนี่ย
ใช่
ๆอะไร
บอดี้
นะคะ
ผมเป็น top donate อยู่ตอนนี้
โดเนทไปเท่าไหร่นะ
ต้องลดเสียงไอ้นี่ลงแล้วนะตกใจกว่าเสียง
1,200ละ
ถามจริง
<laughs> เฮ้ยมีคนช่วยสมทบทุนอยู่ใช่ไหมทุกคน
ต่อมา ก็เป็น
ได้ donate เยอะกว่าพวกเราอีกคุณ
จริงครับ
คุณทีนมูพิมพ์แชทเดี๋ยวนี้แหละแฟนจะ300วิเดี๋ยวนี้แหละใครกล่าวถึงกะเพรา <laughs> เฟนอะไม่ชอบกะเพราสุดๆเลยแล้วนะทุกคน500 บาทเพื่อสั่งกะเพราเหรอคะ
อ้าวทำไมเขาไม่ชอบกะเพราอ่ะ
ไม่รู้กะเพราอาจจะอร่อย
เฟนอะทำกะเพราไม่เป็นหรอกนะ
ผมทำกะเพราโคตรอร่อย
จริงเหรอ
ใช่ลองไหม
ลอง
ลองกินผมเหรอ
ทุกคน
ลองกินกะเพราดีเวน
เอาละ
โอเคโอเค
เฟน
ถูกใจพวกแกแล้วใช่ไหม
จะไปไหนไม่มี
<laughs> จริงก็อร่อยนะ
หมายถึงกะเพราเหรอ
รู้หรือเปล่าว่าทางตรงคือทางที่อะ
เขาไงตัวเอง
อุ้ย
อุ้ย <laughs>
คือทางที่ ปวด
ต้องเปย์เท่าไหร่วะมันถึงจะเป็นเลขที่เรียง
กระเป๋า
1,000 ให้มันเป็น222ไหม
ไม่รู้อะ 222อ่ะ
แบบ
เขาขาด1,000วะ
เออ
ถูกคลื่นซัดพัดพาพัดเพมาจนถึง
สม ทบ ทุนค่า
โกดังนะคะที่มีคนเก็บกู้ได้
เอาให้มันหาไหม
อะไรอะ
ถ้าหาก็เพชรกันหยอด
เพชรกันหยัด
ไม่แปลก
<laughs> เออมันจะทุเรศเกินไปปะ
ทุเรศอยู่แล้วแหละ
เราเอาให้มันทุเรศน้อยกว่าเพชรมีเพชรอะไรที่มันทุเรศน้อยกว่านี้ไหม
เสียง
ขึ้นมาคำว่าเพชรก็แย่หมดแล้วปะวะ
<laughs> มันเป็นอะไรดีๆไม่ได้เลยเหรอพวกเราอ่ะ
เป็นที่จมน้ำ
เออไม่รู้ว่าทำไมต้องเพชรด้วยอะ
ฟ้าเราปากเรา
ก็เขาเป็นเพชร
นะ
อ้าวเขาเป็นเพชรเหรอ
เออเป็นเจมไงศิลานักปราชญ์ก็เพชรปะวะที่ดูตัวจริงต้อง999 บาท
ขอบคุณสำหรับโอ้999ขอบคุณ
<laughs>
คุณทีนมูสำหรับ999เพชรนะคะขอบคุณมากๆที่สนับสนุนให้เฟย์นี่คือกำลังพยายามฉกตัวเฟย์จาก power play หรือเปล่าหมายถึง ฉกตัวเฟย์จากยูโฟล่าหรือเปล่าคะ
ลืมชื่อค่ายตัวเองซะแล้ว
โดนฉกไปหรือเปล่าประมาณว่าเอาล่ะคุณเฟย์คุณไม่ได้ถูกซื้อมาโดยถูกต้องใช่ไหมคุณโดนแบบว่าป้าอาม่าขายมาใช่ไหมเพราะงั้นแล้วคุณเนี่ยมาอยู่กับผมดีกว่าว่าผมจ่ายไปเลย999ขาดตัวเลขมงคล
ไม่เป็นไรครับอยู่กับทางกันเถอะ
เนี่ย ขนาดยอดซื้อผมยังเลขมงคลเลยนะคุณพร้อมหรือยัง ไปคงไปไม่ได้หรอกนะคะ
ทำไมมันแรงกันวะ
แต่ว่า
อะไรกันครับเนี่ย
ขอบคุณ
เฮ้ย
โอ้โห
มากเกินไปละ นี่คือ
เอลคอสเหรอ
ส่วนที่ทุกคนถามถึงมากที่สุดนะคะว่าสรุป
เอวอะไรนะ
เอลคอส
แล้ว หน้า
เอลคอร์ส
เอลแบบ
ท้องเฟย์
คืออะไร
เอวบาง
เป็นยังไงเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเป็นอย่างนี้นะคะ
เอวบางเหรอ
จะมีอัญมณีตรงกลางอีกอันนึงแบบนี้เลยนะถ้าใครแบบว่าคุณเฟลิ
ใช่ เขาปิดสะดือเหรอ
หืม
ต้าครับผมวาดรูปคุณเฟย์ไม่ได้ก็
เขาปิดสะดือ เฮ้ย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 ดูขนาดนี้เลยเหรอ
ก็โชว์โมเดลไง
นี่เหรอมัน
ถูกต้อง
โมเดลเขามันดูแบบ อันนี้ขายเซ็กซี่จัดๆคุณจะตัดยังไงไหวใน3 ชั่วโมงกว่า
ไม่ มีอะไรผม ถ้าคุมที่เฟย์กว้างได้ยิ่งพูดจาอะไรเรา
ผมไม่ใช่คนตัดอยู่แล้ว
โห
อ้าวแล้วโอเค
อย่าบอกนะว่าเขามือเธอเหรอ
โยนให้ editor ก็จบแล้วคุณเรามีหน้าที่
เหรอ
เข้าใจละ
entertain ก็พอ
เป็นไร
ไอเทคโนโลยี
อวยพรให้น้องนะ
บ้าไอ
ขอให้คน
เทคโนโลยีไม่ดี
ปา
แกเอาอีกแล้วนะตั้งแต่กลั่นแกล้ง GR บ้าไป
เพชรเยอะๆป
นี่ไง
แล้ว
ลอปิด
เสียเพชรให้กาชาดีกว่าเสียน้ำตาให้คนไม่รู้ใจ
ไม่นะทุกคนไม่ได้มองเราแปลกๆใช่ไหม
ในคลิป ให้หน่อยครับปลสอง
แล้ว เฟ
เสียเพชรให้กระชาดีกว่าเสีย
ทำไมทุกคนถึง
เอ้ย
น้ำตา
มองเราเทคโนโลยีล่ะ
จะพิมพ์ทำไม
ทำไม น้องและเพื่อนๆของเฟลิต้าด้วยนะคะเข้าใจไหมคะ
ไป ปิดคลิปครับทุกคน ก่อนที่ว่าจะไม่มีคอนเทนต์อะไรมากกว่านี้
เราจะคุยกัน
ไปแล้วครับน้องๆ 500 เม็ด
ด้วยโอ๊ย
จะ
เอ๊ะ
ปิดคลิปพี่ด้วยหน้านี้เหรอ
เป็นอะไรอ่ะ ขอบคุณ
ไม่โด
donate
น
500เพชรจากคุณทีนมูด้วยนะคะเดี๋ยวนะเฟยขอคิดก่อนนะวันนี้คุณทีนมูเฟนอะตั้งแต่นั่งอยู่ในไลจีอาร์ก็เห็นว่าจำนวนมันมหาศาลมากเลยอะคือคุณทีนมูคะมีตังทานข้าวเย็นใช่ไหมคะ
อ๋อ
เศษ
มีตัง
เอา
เงินเฉย
ทานข้าววันพรุ่งนี้มีตังทานข้าวในอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ
<laughs> เศษเงินเขา <laughs> ดีดีดี
คือว่า
ไม่
อวยพรให้
เขากดซ้ำ
อ๋อเขาลีเขาลี
น้องนะ น้องนะใช่ไหมแต่เฟยชื่อเฟยนะไม่ได้ชื่อน้อง
เออดีลีลี
ขอให้คนปาเพชรเยอะๆปลอปิดคลิปให้หน่อยครับ ก็ขอบคุณที่แวะมาเสพสุข หมายถึงขอบคุณที่แวะเข้ามาดูคอนเทนต์สนุกๆเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความบันเทิงหวังว่าจะมีความสุขที่ได้ดูคลิปพวกเรานะบ๊ายบายค่ะพอได้ไหมคะคุณทีนมูเฟยไม่เคยปิดคลิปเลยอะ
เจอกัน
เจอกัน
จบอย่างเงี้ยแหละเรา